แม้ว่าอุตสาหกรรมยานยนต์เนี่ยจะสามารถเติบโตได้อย่างต่อเนื่องนะครับ แต่ว่ามันก็มากับปัญหาใหม่ๆนะครับ นั่นก็คือเรื่องของปัญหาทางมลพิษทางอากาศนะครับ แล้วก็ภาวะโลกร้อนนั่นเอง ทำให้ทางการจีนเองเนี่ยเขาก็มีการออกกฎหมายนะครับว่าจะห้ามไม่ให้มีรถยนต์เครื่องสันดาปเนี่ยออกใหม่ภายในปี สองพันสามสิบ นะครับ ซึ่งค่ายรถยนต์ต่างๆเนี่ยรวมถึง Changan เองก็ต้องปรับตัวกับมาตรการตรงนี้ด้วยครับ
Sum Up ทุกเรื่องธุรกิจเข้าใจง่าย และใกล้ตัวคุณกว่าที่คิด กับทักษ์ ทัพสุริ
สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ Sum Up ทุกเรื่องธุรกิจเข้าใจง่ายและใกล้ตัวคุณกว่าที่คิดครับ พบกับผมทักษ์ ทัพสุริอีกเช่นเคยนะครับ ในทุกช่องทางการติดตามของ Connect the Dots เลย คุณผู้ชมครับในปีนี้เนี่ยเป็นปีที่วงการอุตสาหกรรมยานยนต์นะครับมีความคึกคักมากๆเลย จากการที่รถยนต์ไฟฟ้านะครับหรือว่ารถ อี วี น้องใหม่เนี่ยเข้ามามีบทบาทมากขึ้นใน Motor Expo ที่เพิ่งจะผ่านพ้นไปไม่นานนี้ครับ โดยในงานนะครับมีการปิดยอดจองไปทั้งสิ้นนะครับ ห้าหมื่นสามพันสองร้อยสี่สิบแปด คันนะครับ แล้วก็ใน สิบ อันดับแบรนด์ที่มียอดจองมากที่สุดเนี่ยเป็นแบรนด์รถ อี วี มากถึง สี่ แบรนด์ด้วยกันครับ ซึ่งหนึ่งใน สี่ นะครับที่น่าสนใจเลยก็คืออันดับที่ หก และนับว่าเป็นอันดับ สาม ของรถ อี วี นะครับ อย่าง Changan ออโต้ครับ ซึ่งเปิดตัวรถ Deepal เอส ศูนย์ เจ็ด นะครับ ซึ่งเป็นรถที่ได้รับความนิยมสูงที่สุดในงาน Motor Expo นะครับ อยู่ที่ระดับ แปดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ เลย Changan นะครับนับว่าเป็นแบรนด์รถยนต์ไฟฟ้าแบรนด์แรกๆเลยครับที่มีการเข้ามาลงทุนในไทยอย่างจริงจังนะครับ เพราะว่าในช่วงต้นเดือนพฤศจิกายนที่ผ่านมาเนี่ยเขาก็เพิ่งจะทำพิธีวางศิลาฤกษ์เริ่มก่อสร้างโรงงานขนาดกว่า หนึ่งพันห้าร้อย ไร่ในจังหวัดระยองไปด้วยนะครับ และแม้ว่า Changan จะยังไม่ได้รับกระแสที่ดีอย่างล้นหลามในไทยนะครับ แต่ว่าก็นับว่าเป็นแบรนด์ที่น่าสนใจนะครับ เพราะว่าในจีนเองแล้วเนี่ย Changan เนี่ยนับว่าเป็นแบรนด์รถยนต์ระดับ Big Four นะครับ แล้วก็ที่สำคัญเลยคือมีประวัติศาสตร์ที่ยาวนานมากๆอีกด้วยครับ ย้อนกลับไปสมัยราชวงศ์ชิงของจีนนะครับ ในปี หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบสอง ครับ เป็นช่วงที่เริ่มมีการเข้ามาของวัฒนธรรมตะวันตกนะครับ ซึ่งในตอนนั้นเนี่ยหลี่หงจางนะครับ ซึ่งเป็นขุนนางชั้นสูงเนี่ยเขาก็ได้ก่อตั้งบริษัทวิศวกรรมแบบตะวันตกนะครับ เป็นแห่งแรกของจีนขึ้นมา แล้วก็ผลิตรถม้ารวมถึงยุทโธปกรณ์ต่างๆด้วย จนมาในช่วงหลังสงครามโลกครั้งที่สองเนี่ยนะครับ ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบเก้า ก็ได้เป็นการก่อตั้งนะครับ ฉงชิ่ง Changan อาร์เซนอลนะครับ ภายใต้สัญญาการร่วมมือกับรัฐบาลจีนครับ และก็ได้มีการผลิตยานพาหนะคันแรกของจีนขึ้นมานะครับ อย่างฉางเจียง Type สี่สิบหก นะครับ ซึ่งมีหน้าตาเนี่ยเรียกได้ว่าถอดแบบมาจากรถจี๊ปของสหรัฐเลยครับ โดยภายหลังนะครับ Changan เองเนี่ยได้พัฒนารถยนต์ขนาดเล็กนะครับ เรียกว่า The Star ขึ้นในปี หนึ่งพั พันเก้าร้อยแปดสิบสี่ ครับ ซึ่งก็ผ่านมาตรฐานความปลอดภัยของรัฐบาลจีนนะครับ แล้วก็ได้รับการสนับสนุนจนสามารถเติบโตนะครับในอุตสาหกรรมยานยนต์ได้เป็นอย่างดี และเป็นจุดเริ่มต้นที่ Changan ออโต้เนี่ยเขาถือกำเนิดขึ้นอย่างเป็นทางการครับ โดยในปัจจุบันนะครับ Changan เนี่ยจำหน่ายรถยนต์ในกว่า เก้าสิบ ประเทศทั่วโลกนะครับ แล้วก็เคลมว่าในแต่ละวันเนี่ยมีลูกค้ามากกว่า แปดพันห้าร้อย คนนะครับที่ซื้อรถของ Changan ซึ่งก็ผลิตรถนะครับหลากหลายรุ่นหลากหลายรูปแบบเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นรถบรรทุกนะครับ รถตู้เชิงพาณิชย์ รถ เอส ยู วี รถซีดาน แล้วก็ประเภทอื่นๆอีกมากมายครับ และยังเป็นหนึ่งในบริษัทยานยนต์ระดับ Big โฟร์ ของจีนนะครับ ซึ่งก็ประกอบไปด้วย SAIC Motor นะครับ FAW Group ครับ ตงเฟิงมอเตอร์คอร์ปอเรชั่น แล้วก็ Changan ออโตโมบิลนั่นเองครับ แม้ว่าอุตสาหกรรมยานยนต์เนี่ยจะสามารถเติบโตได้อย่างต่อเนื่องนะครับ แต่ว่ามันก็มากับปัญหาใหม่ๆนะครับ นั่นก็คือเรื่องของปัญหาทางมลพิษทางอากาศนะครับ แล้วก็ภาวะโลกร้อนนั่นเอง ทำให้ทางการจีนเองเนี่ยเขาก็มีการออกกฎหมายนะครับว่าจะห้ามไม่ให้มีรถยนต์เครื่องสันดาปเนี่ยออกใหม่ภายในปี สองพันสามสิบ นะครับ ซึ่งค่ายรถยนต์ต่างๆเนี่ยรวมถึง Changan เองก็ต้องปรับตัวกับมาตรการตรงนี้ด้วยครับ Changan เองก็ไม่รอช้านะครับ วางแผนที่จะยุติการผลิตรถยนต์เครื่องสันดาปเนี่ยให้ได้ภายในปี สองพันยี่สิบห้า ครับแล้วก็มีการเปิดตัวรถยนต์ไฟฟ้าหลากหลายรุ่นเลยนะครับ ตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ไม่ว่าจะเป็นในแบบไฮบริดนะครับ ในแบบรถไฟฟ้าล้วนนะครับ รวมถึงรถไฟฟ้านะครับ ในรูปแบบผสมขยายระยะหรือว่า อาร์ อี อี วี ด้วยนั่นเองครับ ซึ่งรถยนต์ไฟฟ้าของ Changan เนี่ยนะครับ ก็พัฒนาจนได้รับคะแนนความปลอดภัยในระดับ ห้า ดาวเลยครับ ซึ่งเรียกได้ว่าเป็นจุดขายสำคัญที่สอดคล้องกับชื่อของบริษัทนะครับ อย่างฉางเนี่ยมันแปลว่าอยู่ยงนะครับ แล้วก็อานเนี่ยแปลว่าปลอดภัยนะครับ โดยก่อนหน้านี้เนี่ยก็มีรุ่นยอดนิยมนะครับ อย่างลูมินคอนนะครับ ที่ทำยอดขายได้มากกว่า เจ็ดหมื่น คันนะครับ ทั่วประเทศจีน ส่วนในไทยนะครับ Changan เขาวางแผนที่จะจำหน่ายรถ อี วี ในชื่อของ Deepal นะครับ โดยในงาน Motor Expo สองพันยี่สิบสาม ที่ผ่านมาเนี่ยก็ได้มีการเปิดตัวไปถึง สอง รุ่นด้วยกันนะครับ ทั้งทรงซีดานแล้วก็ เอส ยู วี เลย นั่นก็คือ Deepal แอล ศูนย์เจ็ด นะครับ แล้วก็ Deepal เอส ศูนย์เจ็ด นั่นเอง และนอกจากนี้นะครับก็คือเรื่องของโรงงานการผลิตรถไฟฟ้านะครับ หรือว่าศูนย์การผลิตของ Changan เนี่ยซึ่งเขาตั้งเป้าเอาไว้นะครับว่าจะเริ่มผลิตได้ในไตรมาสแรกของปี สองพันยี่สิบห้า ครับ แล้วก็คาดหวังว่าจะมีกำลังการผลิตในช่วงแรกมากถึง หนึ่งแสน คันต่อปีนะครับ เพื่อรองรับตลาดในไทยและประเทศในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ด้วยครับ รวมถึงการส่งไปขายที่ออสเตรเลีย นิวซีแลนด์ อังกฤษ แล้วก็แอฟริกาใต้ด้วยครับด้วยประวัติศาสตร์และก็ประสบการณ์ที่ยาวนานของ Changan ในอุตสาหกรรมยานยนต์นะครับ ทำให้เรื่องของศักยภาพเรื่องของฝีมือเนี่ยเป็นเรื่องที่ไม่ต้องสงสัยกันแล้วครับ และการที่ Changan รุกเข้ามาทำตลาดในไทยนะครับ ทำให้ Changan เองเนี่ย กลายเป็นหนึ่งกำลังสำคัญนะครับที่จะขับเคลื่อนประเทศไทยสู่ยุคเปลี่ยนผ่านพลังงานควบคู่กับแบรนด์รถ อี วี อื่นๆนะครับและนอกจากนี้นะครับก็ยังเป็นการท้าทายและกดดันเจ้าตลาดนะครับพร้อมกับส่งสัญญาณย้ำอยู่เรื่อยๆว่ารถไฟฟ้ากำลังมาแล้วจริงๆครับและนี่ก็คือทั้งหมดที่เราเอามาฝากกันใน อี พี นี้ของ Sum Up ทุกเรื่องธุรกิจเข้าใจง่ายและใกล้ตัวคุณกว่าที่คิดสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ